หลวงปู่มั่นภูริทัตโตสอนเรื่อง การละกิเลส ชุดคำสอนเรื่องการละกิเลสที่เรียบเรียงตามแนวทางของครูบาอาจารย์สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ใช้เป็นหลักภาวนาได้จริง ชัด ลึก และเข้าใจง่าย คำสอนเรื่อง การละกิเลส ข้อที่ 1 รู้กิเลสก่อนจึงละกิเลสได้ ให้รู้เท่าทันกิเลสในขณะมันเกิด ไม่ใช่ไปรอแก้ตอนมันแรงแล้ว กิเลสไม่ได้ซ่อนอยู่ไกล มันอยู่ในใจเรานี่เอง ที่ความคิด ความอยาก ความโกรธ ความหลง การละกิเลสต้องเริ่มจากสติที่เห็นกิเลสตรงๆ ในขณะมันเกิด เห็นเมื่อไหร่มันอ่อนกำลังเมื่อนั้น ข้อที่ 2 กิเลสเกิดจากใจที่เผลอ จิตที่ไม่รู้ตัวเป็นที่เกิดของกิเลสทั้งหลาย ใจที่ไม่มีสติจะเป็นช่องให้กิเลสแทรกทันที สติจึงเป็นเกราะป้องกัน เหมือนบ้านปิดประตูมิดชิด โจรเข้ามาไม่ได้ ผู้มีสติย่อมไม่ปล่อยให้กิเลสมาบงการใจง่ายๆ ข้อที่ 3 ใช้สมาธิอ่อนกิเลส ใช้ปัญญาดับกิเลส สมาธิทำกิเลสให้สงบชั่วคราว ปัญญาจึงเป็นเครื่องตัดราก สมาธิทำให้ใจตั้งมั่น ไม่ถูกรบกวน กิเลสหยุดตัวชั่วคราว ปัญญาวิปัสสนา เห็นความจริงของรูปนาม เห็นว่าทุกอย่างไม่เที่ยง ไม่น่ายึด เมื่อเห็นตามจริง ใจก็คลาย ไม่เกาะ ไม่อยาก และกิเลสก็ดับที่เหตุ ไม่ใช่ดับที่ปลายเหตุ ข้อที่ 4 ละกิเลสด้วยความไม่ตามใจตนเอง จิตที่ตามใจกิเลสจะไม่มีวันรู้จักความพ้นทุกข์ หลวงปู่มั่นสอนให้ฝึกความอดทน อดกลั้น ไม่ทำตามความอยากทันที เมื่อไม่ตามใจความอยาก ความโกรธ หรือความหลง กิเลสจะค่อยๆอ่อนกำลัง และไม่มีอำนาจเหนือใจ ข้อที่ 5 สังเกตให้เห็นว่ากิเลสเป็นของเกิดแล้วดับ กิเลสไม่ใช่ตัวเรา มันเป็นเพียงของเกิดแล้วดับ อย่าไปเป็นเจ้าของมัน เมื่อพิจารณาดีๆจะเห็นว่า ความโกรธเกิดแล้วหาย ความอยากเกิดแล้วดับ ความหลงเกิดแล้วจาง เมื่อเห็นว่าไม่ได้เป็นของเรา ใจก็ไม่ทุกข์และปล่อยวางได้ง่ายขึ้น ข้อที่ 6 เจริญเมตตาเพื่อลดกิเลสหยาบ ใจที่มีเมตตาย่อมไม่มีกิเลสชนิดทำร้ายผู้อื่น เมตตาช่วยตัดความโกรธ ความอาฆาต ความอิจฉา เมื่อไม่คิดร้าย ไม่หวังร้าย ไม่คาดโทษใคร กิเลสจะเบาบางลงอย่างชัดเจน ข้อที่ 7 ตั้งศีลคือปิดประตูแก่กิเลส ศีลคือรั้วคุ้มครองจิต ไม่ให้กิเลสออกไปทำกรรมชั่ว ศีลช่วยให้ไม่พูดผิด ไม่ทำชั่ว ไม่สร้างบาป ไม่ส่งเสริมกิเลสให้โต ศีลมั่นคงเมื่อไรใจจะสงบและสว่างขึ้นโดยธรรมชาติ ข้อที่ 8 เห็นทุกอย่างเป็นอนิจจัง ย่อมละกิเลสได้ง่าย ผู้เห็นความไม่เที่ยง ย่อมละกิเลสได้ ไม่จำเป็นต้องบังคับ เมื่อเห็นว่า ความสุขก็ไม่เที่ยง ความทุกข์ก็ไม่เที่ยง ความอยากก็ไม่เที่ยง ใจจะต้องไม่ตะเกียกตะกายอะไร และความยึดมั่นจะหลุดออกไปเองตามธรรมชาติ ข้อที่ 9 ละกิเลสด้วยการกลับมาที่ลมหายใจ ลมคือที่พักของจิต เมื่อพักจิตกิเลสจะอ่อนลง กลับมารู้ลมหายใจ กลับมารู้กายที่กำลังเดิน ยืน นั่ง นอน เมื่อใจอยู่กับปัจจุบันจะไม่เผลอไปสร้างกิเลสใหม่ ข้อที่ 10 สุดท้าย ละกิเลสด้วยการไม่ยึดถือว่าเป็นเรา เมื่อไม่ยึดในรูป ในเวทนา ในจิต ในธรรม กิเลสจะไม่มีที่ยึด เมื่อไม่ถือว่า นี่คือเรา นี่คือของเรา นี่ต้องเป็นตามใจเรา ใจก็ไร้ที่ให้กิเลสเกาะ และความหลุดพ้นจะเกิดขึ้น สรุปคำสอนเรื่องการละกิเลส เห็นกิเลสในขณะแรกที่มันเกิด มีสติไม่เผลอ ใช้สมาธิให้ใจนิ่ง ใช้ปัญญาให้เห็นความจริง เจริญศีล เมตตา เห็นความไม่เที่ยงและไม่ยึดมั่นถือมั่น